สวัสดีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำที่สั่งจาก shopee นะ สระว่ายน้ำลูกนี้ก็สั่งมาจาก shopee นะครับ ขนาดความยาวนะครับ2เมตรนะครับ 2.0 2 เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างนะ 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็ ความลึกนะครับ ความลึก นะครับ ลึกนะครับ50 เซนนะครับ ความลึกครึ่งเมตรนะครับ นะ ลูกล้อไม่ได้แถมนะครับ ลูกล้อลูกนี้ซื้อเองนะครับ ขนาด ไหน
สระว่ายน้ำนะ
สระว่ายน้ำอันนี้ ขนาด2 เมตร ดึง เดี๋ยวกางลมก่อน โอ้ ดู ต้องปั๊มลม ที่ปั๊มลมมีอยู่แล้วนะครับ
น้ำต้องใส่น้ำได้ไหมอาบี
เดี๋ยวต้องปั๊มลมก่อนถึงจะใส่น้ำได้
เราได้ไปเล่นกันเลย
เดี๋ยวไปเล่นกันเลย ใช้ที่ปั๊มลมนะครับ แบบนี้ปั๊มลมไฟฟ้านะ
เราก็เล่น ได้
เอาเปิดสวิตช์ โอ้ น้องเข้าไปเลย
เป็นสระแล้วเป็นสระแล้ว
โอ้มันมีอีกชั้นนึง
มาตรฐานของมัน สองชั้นสูง
ของ
โอ้เบา
สระว่ายน้ำนี่ก็เล่นได้เนี่ยดูเป็นสระว่ายน้ำนี่
โอเคนะครับสรุปก็คือจะ
สระว่ายน้ำ
ส่วนนี้นะครับเป็น2ชั้นนะครับ มีที่เป่าลมนะครับสองที่นะครับ
อุ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
2ชั้นเป่าลม2ที่ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน
สวยมาก
ดู โอเคใหญ่มากครับ โอ้มากครับ
เท่าไหร่
ความลึกประมาณครึ่งเมตรนะครับ50เซน ความยาวประมาณ2เมตรและก็ ความสูง1 เมตรครึ่ง นะครับแล้วก็ ส่วนนี้นะครับช่องนี้เป็นช่อง เป็นรูนะครับอุดไว้นะครับเป็นช่องสำหรับถ่ายน้ำนะครับเวลาเล่นเสร็จนะ
ระบายน้ำ
ระบายน้ำ
Hok dek ha lah. Dek kat lah.
ตอนนี้นะครับกำลังถ่ายน้ำลงไปนะครับ ดู ขนาด2ชั้นนะครับความสูงนะครับครึ่งเมตรนะครับ ตอนนี้เริ่มปล่อยน้ำลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยว ดูกันตอนน้ำเยอะอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็คงใช้เวลาสักครู่นะครับกว่าน้ำจะเยอะนะครับน้ำจะเต็มนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมดู ตอนนี้ก็น้ำนะครับขึ้นมา เกือบครึ่งแล้วนะครับเกือบครึ่งแล้ว มีห่วงยางด้วยนะครับ ห่วงยางอันนี้ซื้อเองนะครับไม่ได้แถมมานะครับ สระน้ำ2เมตรนะครับ2คูณ 1.5 เมตรนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ
ไม่ต้องปิดน้ำที่
เด็กก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเด็กเล่นก็
แต่เก็บใส่
ต้องมีผู้ใหญ่นะครับทุกครั้งดูแลนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำนะครับแค่ขอบด้านล่างนะครับใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวนะครับไม่ใส่เต็มนะครับก็ สระลูกสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับขอบด้านบนจะเป็นสีขาวนะครับความกว้างของขอบก็ คืบนะครับคืบกว่าๆนะครับโอเคเนาะ ก็เอามาแกะกล่องนะครับแล้วก็ใส่น้ำให้ดูกันนะครับตามที่เห็นเลยนะ สำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและก็กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ